ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เกี่ยวกับส สมาชิกกลุ่มติวเตอร์ออนไลน์นะครับ ครับผมชื่ออากฤตยศ sawetsotorn นะครับ ก็เป็นแอดมินในกลุ่มติวเตอร์ของท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของอาวิธีการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายอาญา ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกๆท่านเนี่ย ประสบปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องนี้อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยคงต้องพูดกล่าวถึงการเขียนตอบนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ไม่กี่ข้อ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ย หากท่านฝึกฝนจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ยาก นะครับ ที่จะเขียนตอบกฎหมายออกมา ถ่ายทอดความรู้ของเราออกมาให้อาจารย์ผู้ตรวจท่าน ได้เห็นนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นการเปล่าประโยชน์ แม้ท่านจะ แม่นตัวบทกฎหมายขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่หากท่าน ขาดเทคนิค หรือวิธีในการเขียนเพื่อให้ได้คะแนน เชื่อเหลือเกินว่าต่อให้ท่านแม้ท่านจะสอบผ่านนะครับ ก็ ไม่อาจทำให้ได้คะแนนหรือในลำดับที่ เป็นที่น่าพึงพอใจ นะฮะ